ปลูกอะโวคาโด ทำยังไงให้รอดนะครับ ทำแบบไหนทำอย่างไรนะครับ ติดตามชมเลยนะครับ หลังจากเราได้กิ่งต้นพันธุ์อะโวคาโดมานะครับ เราก็จะมาทำวิธีการ ห่มแดดนะครับ อันนี้ผมห่มแดดไว้5 วันนะครับ เพื่อจะให้อะโวคาโดนะครับ ชินกับอากาศของเรา บริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะเอาตากแดดตรงนี้ไว้เลยครับ เพื่อ จะลองว่าเขาสามารถที่จะเติบโตได้ไหมครับ ผลปรากฏว่าโอเคครับ ไม่มีการเฉาหรือแห้งหรือเหี่ยวนะครับ แล้วก็รดน้ำปกติครับ โอเค เรามาปลูกได้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมนะครับ หนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาปลูกต้น อาโวคาโดนะครับ อาโวคาโดก็จะเป็นผลไม้สำหรับคนรักสุขภาพนะครับ จะมีพวก สารอาหารค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเล่าให้ฟังทีหลังนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกอะโวคาโดทำยังไงให้รอด ทำยังไงให้ไม่ตายนะครับ อันนี้ปลูกไว้แล้วครับ นี่พันธุ์นี้ครับ นี่เปเตซันนะครับ ต้นนี้ครับ2 ปีครับ สูงน่าจะประมาณ2 เมตรได้แล้ว อันนี้นะครับ อะโวคาโดเพเทซันนะครับ โอเคครับ เรามาลงมือปลูกต้นอะโวคาโดผลไม้เพื่อสุขภาพได้เลย ตามมาทางนี้ครับผม นี่นะครับ วัตถุดิบของเราก็มี ปุ๋ยคอกครับ ก็คือ ปุ๋ยคอกครับ ประมาณ1 โล แล้วก็ปุ๋ยมะพร้าวครับ ครึ่งถังนะครับโอเค เรามาขุดหลุมปลูกตรงนี้กันเลย ตามมาชมเลย ครับ หลังจากเราดูก้นกระถางนะครับ เราเจออุปสรรคแล้วนะครับ ก็คือ รากเขาออกมาข้างนอกค่อนข้างจะเยอะครับ ตอนแรกว่าจะเอากระถางเก็บไว้ใช้ครับ แต่ตอนนี้ดูแล้วน่าจะ สละกระถางครับ เราก็จะเอามีด ผ่าแบบ รอบๆนี้เลยครับ ผ่าแบบนี้เลยนะครับ โอเค เริ่มเลยครับ โอ้ หลังจากเราเอากระถางออกแล้วนะครับ ก็จะเจอรากพวกรากขดนะครับ อันนี้รากขดข้างในเต็มเลยนะครับ รากเยอะมากครับ เต็มกระถางครับ เดี๋ยวเราจะเอาลงทั้งกระถางก่อน เดี๋ยวค่อยบักปากใช้มีดกรีดตรงนี้ลง กรีดตรงนี้นะครับ โอ้โหเหนียวมาก อ่ะ โอเคไม่เป็นไร เราออกงี้เลยก็ได้ แล้วก็คว่ำลงเลยนะครับ เอานี่ออก นี่ง่ายๆครับ ต้นอายุ1 ปีแล้วนะครับ โอเคครับเราก็ลงหลุมเลยครับ หลังจากนั้นเราก็ ดินกบเลยครับตรงนี้ดินตรงนี้เราจะผสมกับ ปุ๋ยคอกนะครับ ผสมปุ๋ยคอก เพื่อ จะสร้างความคุ้นเคยกับ ต้นไม้ครับเราไม่เอาลองโดยตรงเราก็จะผสมคลุกๆในหลุมก่อน นี่ครับ เราก็จะมากบ โอเคครับเราก็จะดินกบเลยนะครับ ดินกบเลย นี่ครับ นี่คือปุ๋ยคอกเราเอาปุ๋ยคอกนะครับผสมกับดินแล้วนะครับ เราจะกบ คือขั้นตอนนี้สำคัญครับ เวลาเราปลูกต้นไม้นะครับ เวลาปลูกต้นไม้ พยายามกดให้แน่นนะครับเพื่อน้ำจะไม่ขังข้างล่างนะครับ กดดินข้างกดดินตรงหน้าดินนะครับลงให้แน่นนะครับ เหยียบให้แน่นเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเหยียบไม่แน่นนะครับฝนตกมานะครับ น้ำก็จะขังเลยนะครับแฉะรากเน่าได้ครับ รากเขาเน่าเลยครับ อันดับสุดท้ายแล้วก็รดน้ำ เหมือนเช่นเคย ให้มันดินยุบแล้วก็เอาดินเพิ่มอีกนิดนึง แล้วก็จะปล่อยตรงโคนนี้ให้เหลือให้เขาหายใจหน่อยนึง ท้ายสุดสุดท้ายครับ ผมจะใช้ ขุยมะพร้าวครับ ขุยมะพร้าวต้องแช่น้ำก่อนนะครับอันนี้แช่น้ำมาแล้วครับต้องแช่น้ำก่อน คลุมรอบๆนะครับแล้วก็เหลือไว้ตรงกลางให้เขา เรียกว่าไว้หายใจนะครับ เราจะไม่คลุมต้นเลย เราจะคลุมรอบๆ รดน้ำอันดับสุดท้ายแล้วก็รดน้ำ เช็คอีกทีนึงครับแน่นไหม แน่นครับแน่นแล้วครับ แน่นเอาให้แน่นนะครับ ให้แน่นเลย เราก็มาปลูกอะโวคาโดต่อนะครับ ก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็จะ เคล็ดลับได้น้อยๆครับ เราก็จะเอา เหมือนเดิมครับ ก็เอา ปุ๋ยคอกครับ หรือว่า มูลสัตว์ครับ ลงไปผสมกับ ดินในหลุมเลยนะครับ นี่จะใช้ประมาณ1 กิโลกรัมครับ เราก็จะคลุกเคล้ากับดินนี่นะ เพราะว่า ให้สร้างความคุ้นเคย เพราะว่าก่อนหน้านี้ครับ ก็คือเราจะเอาต้น ห่มแดดไว้5 วันตามสไตล์ผมครับ ต้องห่มแดดสร้างความคุ้นเคยกับ สภาพอากาศนะ ตอนที่เขาจะอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเขาอยู่จะได้อยู่นะครับ ถ้าเขาสร้างความคุ้นเคยกับสภาพของ อากาศเสร็จแล้วครับ เขาก็จะปรับตัวเรียกว่าการปรับตัวครับการปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมนะครับโอเคเรามาเริ่มปลูกได้เลยครับ เราก็จะคลุกเคล้านะครับ ปุ๋ย คอกกะ ปุ๋ยคอกกะดินครับ หลังจากนั้นเราก็เอาโกนขึ้นมาครับ แล้วก็เอา พระเอกของเราครับอะโวคาโดครับ อันนี้ อายุน่าจะประมาณ1 ปีละเพราะว่าเราซื้อต้นพันธุ์มาครับ โอ้โห แตกเลย เราก็เอาดินลงเลยนะครับ ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากมายครับ สาระสำคัญเราเอาลงเสร็จปุ๊บเราต้องเหยียบให้แน่นนะครับ เราก็เหยียบ ดินบริเวณปากหลุมให้เขาแน่นๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว เราก็จะ เพราะว่าอะโวคาโดของเราต้นสูงนะครับ เราก็จะ ใช้ไม้นะครับ พยุงก่อนนะครับ ฝนตก เหมือนเดิมครับ เราก็ทำ พยุงต้นนะครับ อันนี้ต้น น้อยหน่อยครับ ต้นเล็กๆครับ เราก็จะใช้ เชือกพยุง เราก็จะใช้ไม้พยุงครับ ให้เขาล้ม จากนั้นก็รดน้ำ เหมือนเดิม สูตรผมนะครับ ขุยมะพร้าวแช่น้ำ สุดท้ายรดน้ำเหมือนเดิม ผมก็จะทำปลูกประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็เรามาดูผลงาน เราก็จะผลงานเราจะเป็นยังไงครับ สำหรับเอาผลไม้เพื่อสุขภาพครับ